ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมองไปที่ทรัพยากรใกล้ตัวเรา ที่หลายครั้งถูกมองข้าม ทั้งที่มันมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง นั่นก็คือไม้ไผ่ไทย พืชที่เติบโตได้ในทุกภูมิภาคของประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางหรือภาคใต้ ต่างก็มีไม้ไผ่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมาอย่างยาวนาน หากย้อนมองไปในอดีต ไผ่คือพืชที่อยู่คู่กับสังคมไทย ใช้ทำเรือน ใช้ทำรั้น ใช้ทำเครื่องมือจับปลา ใช้ทำภาชนะ และแน่นอนยังใช้ทำอาหารยอดนิยมอย่างข้าวหลาม แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ไม้ไผ่กลับถูกลดค่า เหลือเพียงภาพจำว่าเป็นพืชผืนบ้าน ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจ ทั้งที่ในความเป็นจริง ไผ่มีศักยภาพมหาศาล ทั้งในด้านการค้า การอุตสาหกรรม และสิ่งแวดล้อม ท่านทราบหรือไม่ครับว่าไผ่หนึ่งกอสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าไม้ยืนต้นหลายชนิด โตเร็ว และตัดแล้วงอกใหม่ได้ทันที โดยไม่ต้องปลูกซ้ำ แต่กลับไม่มีใครมองไม้ไผ่เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาโลกร้อน ทั้งที่มันคือคำตอบที่อยู่ตรงหน้าเรา ทีนี้เรามาดูปัญหาหลักๆ ที่ทำให้ไม้ไผ่ไทย ยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจัง 1. ภาครัฐมุ่งเน้นการลงทุนในพืชเศรษฐกิจหลัก เช่นข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อย และปาล์มน้ำมัน เพราะมองว่าเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่กลับไม่เปิดโอกาสให้พืชใหม่ๆ อย่างไม้ไผ่ได้เข้ามามีพื้นที่ในนโยบายระดับชาติ 2. เราขาดมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ชัดเจน สินค้าไม้ไผ่ในไทยยังเป็นลักษณะงานชุมชน งานแฮนด์เมด ขาดการกำหนดมาตรฐานกลาง เช่น ไผ่อัด ไผ่ไฟเบอร์ หรือเฟอร์นิเจอร์ไผ่ ต่างจากประเทศคู่แข่งอย่างจีน ที่ตั้งสถาบันไม้ไผ่แห่งชาติ กำหนดมาตรฐานตั้งแต่การปลูกจนถึงการส่งออก 3. การตลาดและระบบ supply chain ยังไม่เข้มแข็ง ไผ่ในไทยถูกปลูกกระจายโดยเกษตรกรรายย่อย ไม่มีสหกรณ์ใหญ่ ไม่มีศูนย์กลางที่สามารถรวบรวมผลผลิต เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในตลาด เกษตรกรจึงขายได้ในราคาต่ำ และไม่สามารถดันไปสู่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้ 4. ความรู้ด้านวิจัยและแปรรูปยังจำกัด บ้านเรายังอยู่ในขั้นทำตะเกียบ ทำจักสาน ทำเสื่อ ในขณะที่ประเทศอื่น ๆ ทำไฟเบอร์สิ่งทอ ทำวัสดุก่อสร้าง ทำแผ่นอัดที่แทนไม้จริงได้ หรือแม้แต่พัฒนาเป็นบรรจุภัณฑ์ชีวภาพแทนพลาสติก นี่คือการเสียโอกาสที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง 5. ปัญหาภาพลักษณ์ ไม้ไผ่ถูกมองว่าเป็นของบ้านๆ ราคาถูก ไม่มีความหรูหรา ไม่มีความเป็นสากล ภาพลักษณ์นี้ทำให้ทั้งภาครัฐและนักลงทุนละเลย ไม่เห็นศักยภาพเชิงธุรกิจและการส่งออก ทั้งหมดนี้คือปัญหาหลักที่ทำให้ไม้ไผ่ไทย ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจได้ ทั้งที่เรามีทรัพยากร มีภูมิอากาศที่เหมาะสม และมีวัฒนธรรมที่ผูกพันกับไม้ไผ่มานาน สรุปแล้ว ไม้ไผ่ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่า แต่เป็นเพราะระบบนโยบายและการสนับสนุนที่ไม่เพียงพอทำให้มันยังคงติดอยู่กับภาพจำเดิมๆ และนี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราต้องร่วมกันแก้ไข
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงภาพรวมและปัญหาหลักของไม้ไผ่ไทยไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ ถ้าประเทศไทยยังคงเพิกเฉย ไม่ให้ความสำคัญกับไม้ไผ่ต่อไป ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ผมอยากจะพาทุกท่านมามองกันทีละด้าน เพื่อจะได้เห็นชัดๆว่า ความไม่ใส่ใจของรัฐในวันนี้ อาจกลายเป็นต้นทุนที่แพงมหาศาลของชาติในวันข้างหน้า ข้อที่ 1 ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ทุกวันนี้ไม้ไผ่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ถูกใช้เพียงในครัวเรือนหรือทำงานหัตถกรรมขนาดเล็ก ขายกันตามตลาดชุมชน ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจีน กลับดันไม้ไผ่จนกลายเป็นอุตสาหกรรมมูลค่าหลายแสนล้านบาทต่อปี หากเรายังเพิกเฉย ไทยจะสูญเสียโอกาสการแข่งขันในตลาดโลกทันที เพราะสินค้าไม้ไผ่ไม่ใช่เพียงเสื่อ กระติบ หรือข้าวหลามอีกต่อไป แต่ต่างชาติผลิตเป็นแผ่นไม้อัดที่แข็งแรงกว่าปูนซีเมนต์ เส้นใยสิ่งทอที่นุ่มกว่าฝ้าย และเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาสูงกว่าของไม้จริงบางชนิด นั่นหมายความว่า แทนที่เกษตรกรไทยจะได้รายได้เพิ่ม เรากลับต้องกลายเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีและสินค้าจากต่างประเทศ ซึ่งน่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะวัตถุดิบแทบจะอยู่เต็มบ้านเรา แต่กลับถูกขายออกไปในราคาถูก ข้อที่ 2 ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ไม้ไผ่เป็นหนึ่งในพืชที่มีศักยภาพสูงที่สุด ในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โตเร็ว ใช้เวลาปลูกเพียง 3-5 ปีก็สามารถตัดมาใช้ใหม่ได้ทันที แตกต่างจากไม้ยืนต้นที่ต้องใช้เวลานับ 10 ปี หากรัฐยังไม่สนับสนุนไม้ไผ่ ไทยก็จะพลาดโอกาสในการใช้ไม้ไผ่เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาโลกร้อน เราจะไม่สามารถใช้ไม้ไผ่สร้างโครงการคาร์บอนเครดิต ที่หลายประเทศในโลกกำลังให้ความสำคัญ นอกจากนี้ การใช้ไม้ไผ่ทดแทนไม้จริง ยังช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่าได้อย่างมหาศาล แต่เมื่อไม่มีนโยบาย เราก็ยังเห็นป่าไม้ถูกตัด ไม้หายากถูกลักลอบขนออกนอกประเทศ ทั้งที่ไม้ไผ่สามารถเป็นคำตอบที่ยั่งยืนกว่า ข้อที่ 3 ผลกระทบต่อสังคมและเกษตรกร ในปัจจุบันเกษตรกรจำนวนมากปลูกไผ่ไว้ตามสวน ตามไร่ แต่กลับไม่มีตลาดรองรับอย่างเป็นระบบ เกษตรกรจึงขายได้ในราคาต่ำ หรือไม่ก็ปล่อยให้ไผ่รกโดยเปล่าประโยชน์ ถ้ามีการจัดการที่ดี เกษตรกรสามารถรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์ไม้ไผ่ ส่งขายให้โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ หรือแปรรูปเพื่อส่งออก แต่เมื่อไม่มีนโยบายหนุน เกษตรกรก็ถูกบีบให้ขายให้พ่อค้าคนกลางในราคาถูกๆ รายได้ก็ไม่เพิ่ม ความเหลื่อมล้ำในชนบทก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ข้อที่ 4 ผลกระทบด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรม การเพิกเฉยไม้ไผ่ยังทำให้ไทยชะงักงันด้านนวัตกรรม โรงงานแปรรูปไม้ขนาดใหญ่ไม่กล้าลงทุน เพราะไม่มีนโยบายที่ชัดเจน มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยไม่ได้รับทุนมากพอในการพัฒนาเทคโนโลยีไม้ไผ่ ผู้ประกอบการรายเล็กไม่สามารถยกระดับสินค้าเข้าสู่ตลาดโลก เมื่อเป็นเช่นนี้ ไทยก็จะตกขบวน ไม่สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก ทั้งที่เรามีศักยภาพดิบครบถ้วน ข้อที่ 5 ผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ท่านผู้ฟังครับ ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงทหารหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงความมั่นคงด้านทรัพยากรและเศรษฐกิจ หากเราไม่ให้ความสำคัญกับไม้ไผ่ เรากำลังเปิดทางให้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นผู้กำหนดราคาและตลาด เมื่อถึงวันนั้น เกษตรกรไทยก็ต้องพึ่งพาวัตถุดิบ หรือเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ทั้งที่เรามีไม้ไผ่อยู่จำนวนมหาศาลอยู่ในบ้านตัวเอง นี่คือความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่มองไม่เห็นในวันนี้ แต่จะชัดเจนในอนาคต ผลกระทบจากการเพิกเฉยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล็กๆ ของพืชท้องถิ่น แต่คือการสูญเสียโอกาสระดับชาติ เราจะเสียทั้งเศรษฐกิจ เสียทั้งสิ่งแวดล้อม เสียทั้งความมั่นคง และปล่อยให้เกษตรกรไทยต้องยากจนต่อไป ทั้งที่ไม้ไผ่สามารถเป็นคำตอบได้ ดังนั้น หากยังคงไม่มีการผลักดันอย่างจริงจัง เราจะไม่เพียงพลาดโอกาส แต่จะกลายเป็นประเทศที่ต้องวิ่งตามหลังคนอื่นอยู่ตลอดไป
เราพูดกันไปแล้วถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากการเพิกเฉยของภาครัฐ แต่ผมอยากให้ทุกท่านลองหยุดคิดสักนิดครับว่า ถ้าเราลองมองไม้ไผ่ใน ไม่ใช่มองว่าเป็นแค่รั้วบ้าน ไม่ใช่มองว่าเป็นแค่ไม้ทำข้าวหลาม แต่ลองมองไม้ไผ่ว่าเป็นทรัพยากรแห่งอนาคต ภาพที่เราจะเห็นนั้นมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ 1. ไผ่ วัสดุที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ไม้ไผ่เป็นพืชที่โตเร็วที่สุดในโลก บางสายพันธุ์สามารถสูงขึ้นวันละเกือบ 1 เมตร ใช้เวลาเพียง 3-5 ปี ก็ตัดมาใช้ใหม่ได้ ต่างจากไม้สักหรือไม้ยืนต้นที่ต้องรอ 20-30 ปี นี่คือทรัพยากรหมุนเวียนที่แทบไม่มีพืชชนิดใดเทียบได้ครับ และที่สำคัญ ไผ่ตัดแล้วก็แตกใหม่ ไม่ทำลายดิน ไม่ต้องปลูกซ้ำ ลดต้นทุนการผลิตอย่างมหาศาล 2. ไผ่ วัสดุก่อสร้างแห่งอนาคต หลายท่านอาจไม่ทราบว่า ปัจจุบันในต่างประเทศ มีการใช้ไม้ไผ่ แทนเหล็ก และไม้จริงในการก่อสร้างอาคารสูง เพราะเมื่ออาจประสาน ไผ่มีความแข็งแรงทนทานไม่แพ้เหล็กเส้น แถมยังเบากว่า ต้นทุนถูกกว่า และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลองคิดดูสิครับ ถ้าไทยสามารถสร้างบ้านไม้ไผ่สมัยใหม่ ที่มีมาตรฐานสากลส่งออกไปทั่วโลก เราจะไม่เพียงขายวัตถุดิบ แต่เราจะขายนวัตกรรมที่ใช้ภูมิปัญญาไทย
3. ไผ่ เฟอร์นิเจอร์ และงานออกแบบระดับสากล ในปัจจุบันเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงมีราคาสูง และเริ่มขาดแคลน ไผ่จึงเป็นตัวเลือกใหม่ที่นักออกแบบและสถาปนิกทั่วโลกกำลังจับตามองอยู่ครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ที่ผ่านการอัด ปรับผิว และเคลือบ สามารถดูหรูหราไม่แพ้ไม้โอ๊กหรือไม้เมเปิล และสามารถเข้าสู่ตลาดระดับพรีเมียมในยุโรปและญี่ปุ่นได้ 4. ไผ่ สิ่งทอ และแฟชั่น นี่คืออีกหนึ่งศักยภาพที่ถูกมองข้ามอย่างมากครับ ไผ่สามารถนำมาแปรรูปเป็นเส้นใยที่เรียกว่า bamboo fiber ได้ เส้นใยชนิดนี้มีความนุ่มกว่าฝ้าย ระบายอากาศได้ดี มีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติ ทำให้เหมาะกับการทำเสื้อผ้าเด็ก ชุดชั้นใน ไปจนถึงผ้าปูที่นอนระดับหรู แบรนด์แฟชั่นระดับโลกเริ่มใช้ใยไผ่แทนฝ้ายและโพลีเอสเทอร์ แต่ในประเทศไทย เรายังแทบไม่มีใครลงทุนวิจัยด้านนี้เลยครับ 5. ไผ่ พลังงานชีวมาก อีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องพลังงานครับ ไผ่สามารถนำมาทำเป็นถ่านชีวภาพหรือไบโอชา และพลังงานชีวมากได้ ใช้แทนถ่านหินหรือน้ำมันบางส่วน และยังเป็นที่ต้องการในตลาดโลกที่กำลังมุ่งสู่พลังงานสะอาด ในหลายประเทศ เขาซื้อถ่านไผ่จากเอเชียไปใช้ในอุตสาหกรรม และใช้ในการเกษตรเพื่อปรับปรุงดิน แต่ของไทยเองเรากลับผลิตเพียงแค่ถ่านไผ่แบบดั้งเดิม เพื่อใช้ปิ้งย่าง ขณะที่ต่างชาติกลับขายถ่านไผ่ไทยบรรจุถุงไปในห้างสรรพสินค้าราคาแพงๆ 6. ไผ่ เครื่องมือสร้าง green economy ท่านผู้ฟังครับ โลกในวันนี้กำลังเปลี่ยนไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว หรือ green economy ทุกประเทศต้องหาทางลดคาร์บอน ลดพลาสติก ลดการใช้ไม้จริง ไผ่คือคำตอบที่สอดคล้องที่สุดครับ เพราะมันดูดซับคาร์บอนได้มาก โตไว ใช้ซ้ำได้ และเป็นวัสดุชีวภาพ ถ้าไทยสามารถสร้างแบรนด์ Bamboo from Thailand ที่ยืนหยัดเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ เราจะสามารถเจาะตลาดยุโรปและอเมริกาได้ทันที เพราะโลกกำลังมองหาวัตถุดิบแบบนี้ครับ ศักยภาพที่แท้จริง สรุปแล้วศักยภาพของไม้ไผ่ไทยนั้นมีมากมายมหาศาล เป็นพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ปลูกยาก โตไว เป็นวัสดุก่อสร้าง สิ่งทอ เฟอร์นิเจอร์ พลังงานชีวมาก เป็นคำตอบของปัญหาโลกร้อน และเป็นใบเบิกทางเข้าสู่ตลาดคาร์บอนเครดิต สิ่งที่ขาดเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ไม้ไผ่ ไม่ใช่เกษตรกร แต่คือนโยบายและวิสัยทัศน์ของประเทศ ที่จะหยิบยกไม้ไผ่ขึ้นมาให้สมศักดิ์ศรีครับ
เมื่อเราเห็นชัดแล้วว่า ปัญหาของไม้ไผ่ไทย เกิดจากการเพิกเฉย และการไม่ถูกมองว่าเป็นพืชเศรษฐกิจจริงจัง แนวทางการแก้ไขจึงต้องทำอย่างครบวงจร ไม่ใช่เพียงการปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือน แต่ต้องยกระดับไม้ไผ่ไปสู่พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตดังนี้ 1. การกำหนดยุทธศาสตร์ไม้ไผ่แห่งชาติ ภาครัฐควรประกาศไม้ไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือก มีสถานะเช่นเดียวกับยางพารา มันสำปะหลัง หรือปาล์มน้ำมัน จัดทำยุทธศาสตร์ 10 ถึง 20 ปี ครอบคลุมการปลูก การพัฒนาอุตสาหกรรมต่อยอด การสร้างมาตรฐานสินค้า และการทำตลาดต่างประเทศ 2. การวิจัยและพัฒนา R&D สนับสนุนมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยในการพัฒนา นวัตกรรมไม้ไผ่ เช่น ไม้ไผ่แปรรูปแทนไม้สัก วัสดุก่อสร้าง เส้นใยสิ่งทอ และพลังงานชีวมวล สร้างศูนย์กลางวิจัยไม้ไผ่ระดับชาติ เพื่อเป็นแหล่งองค์ความรู้และพัฒนาเทคโนโลยีไทยให้แข่งขันได้กับจีนและอินเดีย 3. การสนับสนุนเกษตรกรและผู้ประกอบการ จัดตั้งกองทุนไม้ไผ่เพื่อสนับสนุนการปลูกและแปรรูป สร้างสหกรณ์ไม้ไผ่ในแต่ละภูมิภาค เพื่อรวมกลุ่มเกษตรกร ลดต้นทุน เพิ่มอำนาจการต่อรอง ฝึกอบรมชาวบ้านให้มีความรู้ทั้งด้านการเพาะปลูก การแปรรูป และการทำการตลาด 4. การสร้างมาตรฐานและแบรนด์ไทย กำหนดมาตรฐานสินค้าไม้ไผ่ไทย Thai Bamboo Standard ให้เป็นที่ยอมรับระดับสากล ผลักดันการสร้างแบรนด์ไม้ไผ่ไทย ให้มีภาพลักษณ์เป็นสินค้านวัตกรรม สีเขียว และยั่งยืน ผลักดัน GI ให้ไม้ไผ่จากแต่ละภูมิภาคมีมูลค่าเพิ่ม เช่น ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ซางหม่น ไผ่บงหวาน 5. การเจาะตลาดโลก เปิดเส้นทางการค้ากับตลาดยุโรปและอเมริกา ที่ต้องการสินค้าวัสดุรักโลก จัดงาน Bamboo Expo Thailand เพื่อโชว์ศักยภาพของไทยต่อสายตานานาชาติ ส่งเสริม e-commerce ให้ไม้ไผ่ไทยเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรง 6. เชื่อมโยงกับนโยบายสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว ผลักดันการปลูกไม้ไผ่เป็นคาร์บอนเครดิต ให้เอกชนสามารถนำไปใช้ชดเชยคาร์บอน ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เช่น หมู่บ้านไม้ไผ่ ที่ผสานการท่องเที่ยวกับงานหัตถกรรม ใช้ไม้ไผ่ในโครงการรัฐ เช่น บ้านพักชุมชน สะพาน หรือเฟอร์นิเจอร์ เพื่อสร้าง demand ภายในประเทศ บทสรุป หากภาครัฐจริงจังในการยกระดับไม้ไผ่ไทย เราจะไม่เพียงสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับชุมชน แต่ยังสามารถกลายเป็นผู้นำระดับโลกในด้านวัสดุชีวภาพ และสินค้าแห่งอนาคต ขณะเดียวกันก็ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อน และรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย